วิธีดูคลิปติดแดงติดเหลือง หรือว่าโพสต์ที่เราเคยโพสต์ไป โพสต์นั้นจะติดแดงหรือติดเหลืองหรือไม่นะคะ ผิดกฎนโยบายชุมชนของ Facebook หรือไม่มีวิธีการดูได้สองแบบนะคะ แบบแรกนะคะ น้ำฝนแนะนำให้ไปที่โปรไฟล์ส่วนตัวที่มุมข้างบนสุดกดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า ความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะหนึ่งครั้ง แล้วไปเลือกคำว่ากล่องข้อความการสนับสนุนนะคะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ ไปที่การแจ้งเตือนของคุณ ถ้าเกิดว่า ขึ้นข้อความแบบนี้ไม่มีการละเมิด แบบนี้ก็คือช่องของเราเป็นสีเขียวนะคะ จะไม่มีคลิปที่ละเมิดกฎชุมชนของ Facebook เลยนะคะ แต่ว่าบางทีมันไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ ทุกคนจ๋าอีกวิธีหนึ่งนะคะน้ำฝนจะพาทุกคนไปดูนะคะ บางทีมันไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งคิดว่าช่องของเราเป็นช่องสีเขียวไม่ทำผิดกฎนโยบายชุมชนนะคะ ให้เราไปเช็ค อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ให้ออกจากตรงนี้ไปก่อน แล้วทุกคนเห็นข้างบนไหมคะ แถบเมนูข้างบนนะคะ มันจะมีแถบเมนูแดชบอร์ดมืออาชีพนะคะ แถบเมนูแดชบอร์ดมืออาชีพนี้จะมีในคนที่ใช้โปรไฟล์ส่วนตัวแล้วก็เปิดเป็นโหมดมืออาชีพจะมีแถบนี้ขึ้น และก็คนที่ใช้เพจนะคะ ในการสร้างรายได้นะคะ แล้วก็ให้เรากดจิ้มเข้าไปเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของแดชบอร์ด มืออาชีพให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย ไปหาคำว่าเครื่องมือ แล้วเราก็ไปหาคำว่าการแนะนำโปรไฟล์นะคะ จิ้มเข้าไปเลย การแนะนำโปรไฟล์ตอนนี้สถานะก็คือแนะนำได้นะคะ ถ้าเกิดว่า โปรไฟล์ขึ้นแบบนี้ก็คือนโยบายชุมชนของเรา เราไม่ได้ทำผิดกฎนโยบายชุมชนนะคะ โปรไฟล์ที่เราทำอยู่ในการสร้างรายได้ เขาก็จะแนะนำให้คนอื่นเห็น คลิปเราเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะดูสถานะโปรไฟล์ของเราได้นะคะ โดยการกดจิ้มไปตรงนี้เลย สถานะโปรไฟล์ของคุณนะคะ ตรวจสอบสถานะโปรไฟล์ของคุณ เมื่อเรากดจิ้มเข้ามาหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือช่องน้ำฝนบุญเรือนนะคะ เมื่อเราดำเนินการกับโปรไฟล์นี้หรือเนื้อหาของคุณ คุณจะเห็นการดำเนินการต่อไปนี้ ถ้าเกิดว่าผิดกฎนโยบายชุมชนติดเหลืองติดแดงเขาจะแจ้งเตือนในนี้เช่นกันนะคะ บางทีมันไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนในกล่องข้อความการสนับสนุน เราต้องมาเช็คในตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ กับช่องเราเองนะคะสำหรับคนที่หารายได้จาก Facebook นะคะ แล้วก็กดจิ้มเข้าไปดูทีละหัวข้อได้เลยนะคะ สามารถแนะนำโปรไฟล์ได้ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วตรงการสร้างรายได้นะคะ ช่องของคุณสร้างอะไรได้อะไรได้บ้าง ผ่านกฎเกณฑ์ Facebook อะไรได้บ้างตรงนี้เลย มีสิทธิ์สร้างรายได้ เขาจะขึ้นโชว์นะคะว่าช่องของเรากำลังสร้างรายได้จาก เครื่องมืออะไรได้บ้างนะคะสำหรับช่องน้ำฝนบุญเรือนนะคะ ก็จะสร้างรายได้ได้จากดาวโฆษณาในเรียวโบนัสประสิทธิภาพ การสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ ก็เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของน้ำฝนได้นะคะ โดยการสนับสนุนการส่งดาว โฆษณาในเรียวฝนก็น้ำฝนก็ผ่านแล้วนะคะ โฆษณาในเรียวก็คือเราต้องลงคลิปสั้นนะคะ คลิปที่มีความยาวไม่เกิน เก้าสิบ วินาทีนะคะ ลงในช่อง ที่อัปโหลดเรียวนะคะ หรือว่าถ้าเราลงในช่องที่เป็น คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เขาก็จะตัดเป็นคลิปสั้นโดยอัตโนมัติ ถ้าความยาวเรามันไม่ถึง เก้าสิบ นาวินาทีนะคะ ตรงโบนัสประสิทธิภาพนะคะ ก็คือการโพสต์รูปภาพหรือว่าข้อความ อันนี้คือ ถ้าทุกคนที่โพสต์บ่อยๆนะคะ จะได้เครื่องมือนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูปภาพหรือแม้กระทั่งข้อความที่เราโพสต์นะคะ นี่เลยก็จะได้เครื่องมือโบนัสประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็การสร้างรายได้จากเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาที่เราโพสต์ในช่องของ Facebook ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความแชร์ไปยังสตอรี่คลิปสั้นคลิปยาว คลิปยาวก็สามารถสร้างรายได้จากเนื้อหาได้นะคะ แต่เราแต่ว่าเราต้องไปเปิดด้วยนะ เปิดการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้เปิดให้เรานะคะ บางคนเหรียญไม่ขึ้น ก็ไม่ต้องตกใจเลย เพราะว่าเราไม่ได้มาเปิดการสร้างรายได้จากเนื้อหาเดี๋ยวน้ำฝนจะพาไปดู ที่ยังไม่เข้าเกณฑ์ของช่องของน้ำฝนก็จะมี โปรแกรมสมาชิกนะคะ อันนี้ก็คือน้ำฝนยังไม่ผ่านนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แล้วก็มี อันนี้ก็คือ Market Page พร้อมใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นการขายของนะคะ ทุกคนจะทุกคนสามารถขายของใน Facebook ได้ แต่ว่าเราต้องมาตั้งค่าเพิ่มเติมเนาะ อ่าน้ำฝนจะพาไปดูการสร้างรายได้จากเนื้อหา ถ้าเราโพสต์คลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโพสต์คลิปยาวหรือว่าคลิปสั้นเราต้องไปเปิดตรงนี้ด้วยนะ อันนี้คือบอกไว้เป็นความรู้นะคะสำหรับคนที่ติดตามน้ำฝนนะคะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบจะได้สาระและก็ความรู้นำไปปรับใช้ ใน ช่องของตัวเองได้นะ ก็ มาที่โปรไฟล์ของเราเลยนะคะ อันนี้คือหน้าโปรไฟล์ของน้ำฝนนะคะ แล้วก็จะมีคลิปยาวหรือว่าคลิปสั้นนะคะ น้ำฝนจะพาไปดูคลิป ยาวเนาะ คลิปยาวไปที่คลิปยาวเลย ตรงคลิปยาวมันจะมีดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณานะคะ คือหน้าหน้าโพสต์ ของเรามันจะมีคำนี้ขึ้น ดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณาให้เรากดจิ้มเข้าไปเลย เขาก็จะขึ้นข้อมูลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับโพสต์ โพสต์นี้นะคะ ยอดการดู แล้วก็ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ ให้เราจิ้มไปตรงการตั้งค่านี้ แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้ด้วยค่ะ ตอนแรกมันเป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้เปิดให้เรานะคะ ทุกคนจะให้สังเกตดูด้วยนะคะสำหรับคนที่ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหา แล้วให้มาเปิดตรงนี้ให้มันเป็นสีฟ้าๆด้วย ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เปิดใช้งานแล้ว ไม่เช่นนั้นคุณจะไม่ ไม่มีโฆษณาเด้งในคลิปนะคะ ทุกคนจ๋า นี่เลย ก็จะมีโฆษณาใต้คลิปแบบนี้ถ้าเราเกิด ไปเปิด การสร้างรายได้จากเนื้อหานั่นเองนะคะ ก็ ในคลิปนี้ก็น้ำฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ